ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของแต่ละจุด เราไปดูภาพรวมก่อนว่า ทั้ง 62 จุด สะท้อนไปที่ส่วนไหนของร่างกายบ้าง มาเริ่มกันที่ จุดที่ 1 จะสะท้อนไปที่ สมองใหญ่ จุดที่ 2 จะสะท้อนไปที่โพรงอากาศ บริเวณหน้าผาก จุดที่ 3 จะสะท้อนไปที่ สมองน้อย จุดที่ 4 จะสะท้อนไปที่ ต่อมใต้สมอง จุดที่ 5 จะสะท้อนไปที่ เส้นประสาทคู่ที่ 5 จุดที่ 6 จะสะท้อนไปที่ จมูก จุดที่ 7 จะสะท้อนไปที่ คอ จุดที่ 8 จะสะท้อนไปที่ ตา จุดที่ 9 จะสะท้อนไปที่ หู จุดที่ 10 จะสะท้อนไปที่ หัวไหล่ จุดที่ 11 จะสะท้อนไปที่ กล้ามเนื้อบ่า จุดที่ 12 จะสะท้อนไปที่ ต่อมไทรอยด์ จุดที่ 13 จะสะท้อนไปที่ ต่อมพาราไทรอยด์ จุดที่ 14 จะสะท้อนไปที่ ปอด จุดที่ 15 จะสะท้อนไปที่ กระเพาะอาหาร จุดที่ 16 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้เล็กส่วนต้น จุดที่ 17 จะสะท้อนไปที่ ตับอ่อน จุดที่ 18 จะสะท้อนไปที่ ตับ จุดที่ 19 จะสะท้อนไปที่ ถุงน้ำดี จุดที่ 20 จะสะท้อนไปที่ กลุ่มเส้นประสาทช่องท้อง จุดที่ 21 จะสะท้อนไปที่ ต่อมหมวกไต จุดที่ 22 จะสะท้อนไปที่ ไต จุดที่ 23 จะสะท้อนไปที่ ท่อไต จุดที่ 24 จะสะท้อนไปที่ กระเพาะปัสสาวะ จุดที่ 25 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้เล็ก จุดที่ 26 จะสะท้อนไปที่ ไส้ติ่ง จุดที่ 27 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น จุดที่ 28 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนขึ้น จุดที่ 29 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนขวาง จุดที่ 30 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนลง จุดที่ 31 จะสะท้อนไปที่ ลำไส้ใหญ่ส่วนตรง จุดที่ 32 จะสะท้อนไปที่ ทวารหนัก จุดที่ 33 จะสะท้อนไปที่ หัวใจ จุดที่ 34 จะสะท้อนไปที่ ม้าม จุดที่ 35 จะสะท้อนไปที่ หัวเข่า จุดที่ 36 จะสะท้อนไปที่ อวัยวะสืบพันธุ์ โดยถ้าเป็นผู้ชาย จะเป็นอัณฑะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิง จะเป็นรังไข่ จุดที่ 37 จะสะท้อนไปที่ ท้องน้อย จุดที่ 38 จะสะท้อนไปที่ กระดูกสะโพก จุดที่ 39 จะสะท้อนไปที่ ต่อมน้ำเหลือง ส่วนบนของร่างกาย จุดที่ 40 จะสะท้อนไปที่ ต่อมน้ำเหลือง ส่วนล่างของร่างกาย จุดที่ 41 จะสะท้อนไปที่ ต่อมน้ำเหลืองทรวงอก จุดที่ 42 จะสะท้อนไปที่ ส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัว ซึ่งอยู่ด้านหลังของหูชั้นใน จุดที่ 43 จะสะท้อนไปที่ทรวงอก จุดที่ 44 จะสะท้อนไปที่กระบังลม จุดที่ 45 จะสะท้อนไปที่ต่อมทอนซิล จุดที่ 46 จะสะท้อนไปที่ขากรรไกรล่าง จุดที่ 47 จะสะท้อนไปที่ขากรรไกรบน จุดที่ 48 จะสะท้อนไปที่หลอดลมใหญ่ และกล่องเสียง จุดที่ 49 จะสะท้อนไปที่ต่อมน้ำเหลืองขาหนีบ จุดที่ 50 ถ้าเป็นผู้ชาย จะสะท้อนไปที่ต่อมลูกหมาก และถ้าเป็นผู้หญิง จะสะท้อนไปที่มดลูก จุดที่ 51 ถ้าเป็นผู้ชาย จะสะท้อนไปที่องคชาต และถ้าเป็นผู้หญิง จะสะท้อนไปที่ช่องคลอด จุดที่ 52 จะสะท้อนไปที่ช่องทวารหนัก จุดที่ 53 จะสะท้อนไปที่กระดูกสันหลังช่วงคอ จุดที่ 54 จะสะท้อนไปที่กระดูกสันหลังช่วงอก จุดที่ 55 จะสะท้อนไปที่กระดูกสันหลังช่วงเอว จุดที่ 56 จะสะท้อนไปที่กระดูกกระเบนเหน็บ จุดที่ 57 จะสะท้อนไปที่กระดูกก้นกบด้านใน จุดที่ 58 จะสะท้อนไปที่กระดูกก้นกบด้านนอก จุดที่ 59 จะสะท้อนไปที่กระดูกสะบัก จุดที่ 60 จะสะท้อนไปที่ข้อศอก จุดที่ 61 จะสะท้อนไปที่กระดูกซี่โครง และจุดที่ 62 จะสะท้อนไปที่เส้นประสาทขา